ครับเริ่มครับเริ่มศูนย์ต่อศูนย์ไป อ่านี่ก็ห้าสิบครั้งนะครับไม่ใช่แปดสิบนะครับ เจอเดินสายนะครับ เออเดินสายมาเลยครับสนามสุดครับเออฝั่งนู้นทำถูกต้องแล้ว นั่งรองั้นถูกต้องแล้ว เออ ใครมาแล้วครับห้าสิบครั้งข้ามครับ จัดมาเลย ฝั่งนู้นลุกลุกได้แล้ว อะไรวะไม่ลุกเลยเว้ย ไป เออเอออะไรวะไม่รับเลยฝั่งนู้นโอ้ย
แปอย่างเดียวเนาะ
เอาไป
นี่เสิร์ฟครับ
เสริมหัวนะ
เสิร์ฟหัว
เออ เอาห้าสิบครั้งครับสองสามสี่ ทางนู้นนั่งรอก่อนเลย ต้องรีบ เดี๋ยวส่งเข้าประกวดกับนิกพุทธบูชานะครับผม ห้าสิบครั้งข้ามครับผม ซ้อมเบาๆสักพันหมื่นหนึ่งก็พอ เบาๆเบาๆ จัดให้หน่อย ห้าสิบข้ามนะครับจัดไป ไป รับหน่อยรับหน่อย เออเออไว้ได้อยู่ได้อยู่ ไป มาเดี๋ยวห้าสิบข้ามอ่ะ มือมันจะสั่นๆนิดนึงครับผมเพราะว่า ใจมันจะสั่นๆครับ ฝั่งนู้นใจสั่นหรือเปล่า ฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ย ต้องแน่นๆหน่อยนะต้องรอหน่อยนะต้องรอหน่อยนะ ห้าสิบนะนั่งรอก่อน นั่งรอก่อน โอ้ยยังวะ ก็ว่าลากกันไปหนาวะ เอาไว้อีกช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งไหววะ เออมา โอ้ยก็ลากกันไปข้างหน้าเลยเว้ย ช้อนนี้โดดเลยได้ทำ เออหนึ่ง เออ ไปใกล้เน้นเนี่ยดอก เออเยี่ยม พูดถึงไม่ต้องสูงก็เลยได้ป่ะ เออสุดยอด ห้าสิบข้ามจัดมาเลย มาใครก็มาเลยมา รับให้ซ้อมๆตั้งห้าหกพันก็พอ สูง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  สูง <laughs> พอยัง เอาอีกพออีกช็อตปะ เออไป
บ่ได้ยังบ่ได้ตัดหรอ
บอกว่ายังหมดตัดเง่าเลยตัดเนี่ยครับ
ศูนย์ศูนย์
เสิร์ฟก็เสิร์ฟหัวนะครับ รับก็รับหัวนะครับห้าสิบครั้งครับ ไป เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะหยุดยาวโควิดก็จัดให้หน่อย ปวดก็ไม่เป็นไร เออห้าสิบครั้งมาให้ครับจัดให้นะครับ ฝั่งนู้นนั่งก่อนนะก็ดี นั่งรอก่อน ใกล้ใกล้จัดไปสูงสูง โอ้โหง่ายไปครับ ลูกลูกหาเดียวตกก็ว่าขึ้นสูงสูงว่ะ มือยังสั่นๆนิดนึงครับเพราะว่าใจมันสั่นครับผม เออเรื่องไป ไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าไหม เอองามงามสูงสูง เออ โอ้โห โอเคโอเค ชูมือหน่อยชูมือหน่อย